สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะสภาพสวยเลยครับ สภาพเดิมๆเลยครับ มีใบมีดด้านนี้หน้าแล้วก็มีผานหลังครับผานหลังอยู่ด้านนี้นะ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ยังต่อรองได้ส่งฟรีสามร้อยกิโลแรกครับสะดือมีรอยปั่นนิดๆหน่อยๆครับครับ ยางสวยดี สภาพโดยรวมสวยครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับ สตาร์ทเลย ติดได้ครับไปเลย ไปครับเข้ามาใหม่เข้ามาออกไปอยู่เรื่อยครับ เด็กนักเรียนช่วงนี้ โควิดเขาปิดเทอมยาวครับ เดินหน้าไป สภาพสวยเลยครับคันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไม้ด้วยนะทุกเที่ยวก็จะถ่ายไม้รถมันเยอะเลยรีวิวครับ โอเคทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ